ญาติเศร้ารับศพสาว ยี่สิบแปด ถูกติ๊กชิโร่ชนดับ พ่อลั่นไม่อยากให้อภัยข้องใจปมไม่เป่าแอลกอฮอล์ นักร้องดังเตรียมร่วมฟังพระสวดคืนแรก เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ นายจิรวัฒน์ศิวพรพิทักษ์อายุ ห้าสิบหก ปี บิดาพร้อมด้วยญาติและกลุ่มเพื่อน เดินทางนำเอกสารติดต่อขอรับศพนางสาวเทียนพรหรือเมจิศิวพรพิทักษ์อายุ ยี่สิบแปด ปีลูกสาว ที่ถูกนายสิริศักดิ์นันทเสนหรือติ๊กชิโร่อายุ หกสิบสาม ปีศิลปินนักร้องชื่อดัง ขับรถยนต์ตู้ยี่ห้อฮุนไดสีดำ ขณะนางสาวเทียนพรขับขี่จักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าคลิกสีดำจนเสียชีวิต และมีผู้บาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายคือนายจักรภักดิ์ศิวพรพิทักษ์หรือจูเนียร์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนักศึกษาชั้นปีสองคณะมนุษยศาสตร์มสวประสานมิตร ซึ่งเป็นน้องชายของนางสาวเทียนพรถูกนำตัวส่งรักษารบภูมิพลเหตุเกิดกลางสะพานข้ามถนนเทพรักษ์ถนนสุขาภิบาลห้าแขวงอเงินเขตสายไหมกรุงเทพมหานครเมื่อช่วงตีสี่ของวันที่ สิบ ตุลาคม ท่ามกลางบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้านายจิรวัฒน์ศิวพรพิทักษ์พ่อผู้เสียชีวิตเปิดเผยว่า อาการของนายจักรภักดิ์หรือจูเนอร์ลูกชายที่ได้รับบาดเจ็บขณะนี้ยังไม่พ้นขีดอันตราย และยังมีอาการไตวายโดยวันนี้จะมีการผ่าตัดกระดูกเชิงกราน แต่อาการดีกว่าในวันแรกเมื่อวานนี้ทางด้านติ๊กชิโร่ได้เข้ามามาเยี่ยมอาการของลูก โดยแจ้งว่ามีอาการเจ็บหน้าอกและไปโรงพยาบาล ตนจึงได้แย้งไปว่าทำไมไม่เป่าตั้งแต่อยู่ในที่เกิดเหตุ และได้ถามกับเจ้าหน้าที่ว่าทราบไหมว่าไปที่โรงพยาบาลไหนจะได้ตามไป กระทั่งมาทราบในตอนเช้าโดยขณะนี้ผลแอลกอฮอล์ยังไม่ออกต้องรอสามวัน คาดว่าจะทราบผลภายในวันนี้ส่วนเรื่องไกล่เกลี่ยจะต้องไกล่เกลี่ยอยู่แล้ว เพราะทุกเคสต้องมีการไกล่เกลี่ย ส่วนเรื่องการเยียวยานั้นได้มีการพูดด้วยวาจาว่า จะเยียวยารับผิดชอบในด้านค่ารักษาและสามารถย้ายไปโรงพยาบาลที่เราพอใจ เบื้องต้นญาติเตรียมนำร่างผู้เสียชีวิต ไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร บางเขน โดยนายติ๊กชิโร่จะเข้ามาร่วมฟังสวดอภิธรรมและเริ่มรดน้ำศพเวลา สิบหกนาฬิกาของวันนี้ และจะสวดอภิธรรมเป็นเวลาสามวันในวันที่ สิบสอง สิบสี่ ตุลาคม หกสิบเจ็ด และฌาปนกิจในวันที่ สิบห้า ตุลาคม หกสิบเจ็ด